คราวนี้ในเรื่องของข้าวฤดูกาลการปลูกข้าวเราตอนนี้นะฮะพอผลผลิตจะสูงไม่สูงเนี่ยเราอาจจะใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้วนะฮะพอข้าวอายุประมาณ ห้าสิบวันขึ้นไปพอข้าวติดเกสรและเกสรผสมกันแล้วนะฮะหลังจากนั้นข้าวก็จะเริ่มสร้างเมล็ดเล็กๆนะครับฉะนั้นข้าวเองเนี่ยต้องการความสมบูรณ์คืออะไรหนึ่งการใส่ปุ๋ยทางดินไม่ว่าสูตรสิบหกเสมอหรือสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า จำไว้เสมอคือการให้ปุ๋ยทางดินหว่านไปแล้วกว่าพืชจะได้กินคำแรกคือใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ วัน แต่การให้อาหารทางใบปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบเนี่ยพืชสามารถได้กินทันทีภายในหนึ่งชั่วโมง ฉะนั้นพอข้าวตั้งท้องติดเกสร อะไรก็ช่างแล้วแต่ที่ติดเกสรผสมบูรณ์ตัวผู้ตัวเมียเกสรผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเริ่มติดฝักติดเมล็ดเล็กๆฉะนั้นเราก็ต้องใช้แมทริกซ์สองครับที่ไปช่วยสร้างแป้งสร้างน้ำหนักนะฮะสังเคราะห์แสงที่ใบ แล้วเก็บพลังงานเก็บผลผลิตต่างๆเข้ามาสู่เมล็ดพันธุ์ นะครับอย่างข้าวเองเนี่ยพอฉีดแล้วพอข้าวตั้งท้องเสร็จปุ๊บนะฮะประมาณสักหกสิบวันเราใช้แมทริกซ์สองเนี่ยฮะยี่สิบซีซีนะครับผสมน้ำยี่สิบลิตรแล้วใช้ G-Stick ห้าซีซี ฉีดพ่นทุก สิบถึงสิบห้า วันนะครับท่านก็จะเห็นความแตกต่างของผลผลิตหนึ่งเกสรจะไม่มีร่วงเลยขั้วเหนียวมากนะครับความหมายคืออะไรความหมายคือพอติดเกสรผสมพันธุ์กันดีเนี่ยมันทำให้ผลผลิตก็สูงขึ้น แล้วมันมีปุ๋ยหลายๆตัวอาหารทางใบหลายๆชนิดประมาณ แปดถึงสิบ ชนิดช่วยกระตุ้นให้พืชเองเนี่ยสังเคราะห์แสงแล้วเก็บแป้งเก็บน้ำตาลนะครับทำให้ผลผลิตสูงขึ้นโดยการใช้แมทริกซ์สอง นะครับแมทริกซ์สองมีคุณประโยชน์อย่างไร แมทริกซ์สองเองนะฮะมันเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะอาหารทางใบและฮอร์โมนอีก แปดถึงสิบ ชนิดนะครับที่ไปช่วยการกระตุ้นนะฮะสร้างแป้งนะฮะสร้างน้ำตาลแล้วสะสมเข้าไปสู่ผลผลิตเรา แมทริกซ์สองที่ใช้ในนาข้าวเองเนี่ยนะฮะมันจะไปช่วยทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์การสังเคราะห์แสงที่ใบให้อาหารทางใบเข้าไปพืชได้กินภายในหนึ่งชั่วโมง นะฮะจะแตกต่างจากการให้ปุ๋ยทางดินซึ่งให้ไปแล้วอีกสิบวันได้กินคำแรก มันช้าไป ฉะนั้นการให้อาหารทางใบถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากๆนะฮะไม่งั้นคนทำ กสิกรรมประเภทพวกไม้ผลนะฮะเช่นลำไยทุเรียนเนี่ยท่านทราบไหมว่าการทำลำไยทุเรียนเนี่ยเขาฉีดพ่นปุ๋ยยาฮอร์โมนเนี่ยทุกสิบวันไม่เกิน สิบสอง สิบสาม วันต้องฉีดหนึ่งครั้ง ความหมายคือ ปัจจัยการปลูกเรื่องของปุ๋ยนะฮะปีที่แล้วปุ๋ยยูเรียกระสอบละห้าร้อยกระโดดไปแปดร้อยกระโดดไป หนึ่งพันสองร้อย กระโดดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกระสอบ แต่ใช้ได้สองไร่ นะฮะแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ แมทริกซ์ หนึ่ง แมทริกซ์ สอง นะฮะปัจจัยการปลูกฮอร์โมนทางเรานะฮะจากหนึ่งกระสอบใช้ได้สองไร่แต่แมทริกซ์ หนึ่ง แมทริกซ์ สอง อย่างละหนึ่งลิตร สามารถใช้ได้ถึงสิบสามไร่ แล้วเห็นผล ชัดเจน แล้วกล้ายืนยันว่าเห็นผลชัดเจน คุณภาพสินค้า แมทริกซ์ หนึ่ง แมทริกซ์ สอง ไม่ว่าสูตรหนึ่งบำรุงต้นสูตรสองบำรุงผล จำง่ายๆครับ ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างจากท่านที่เคยทำ ท่านที่เคยใช้ เคยใช้ปุ๋ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางดินท่านลองเปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้อาหารทางใบลองให้ง่ายๆครับทุกสิบวันทุกสิบห้าวันพ่นทีหนึ่ง ท่านจะเห็นข้อแตกต่างว่าใบงามไหม ฉีดแมทริกซ์สองท่านจะเห็นว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นไหม ใหญ่ขึ้นไหมขั้วเหนียวไหม เพราะอะไรเพราะอะไรแล้วแต่ที่มีเกสรเกสรตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันกันก็กลายเป็นผลผลิต ไม่ว่าอะไร ส้มส้มโอ มะนาว นะฮะข้าวเองก็มีเกสรมะม่วงลำไยทุเรียนอะไรที่ต้องการผลผลิต ต้องมีเกสร นะฮะฉะนั้นเกสรต้องสมบูรณ์ครับความแข็งแกร่งของตัวผู้ตัวเมีย นะฮะสมบูรณ์ดีนะฮะจับสลัดยังไงก็ข้าวก็ไม่ร่วง ฉะนั้นการใช้แมทริกซ์สองเนี่ยนะฮะทำให้ขั้วเหนียวนะฮะผลผลิตใหญ่ขึ้นสร้างแป้งสร้างน้ำตาลทำให้เมล็ดมันไม่ฝ่อ ทำให้เมล็ด หนักเนื้อแน่นนะฮะเวลาท่านเก็บเกี่ยวมาท่านจะเห็นว่าผลผลิตจากเดิมเคยได้ไร่ละสามร้อย สี่ร้อยโลนะฮะจะกระโดดเข้าไปไร่ละแปดร้อยโลถึงหนึ่งตัน นะฮะการให้อาหารทางใบเนี่ยทางอีสานเองเนี่ยส่วนใหญ่แต่เดิมเนี่ยสิบ ยี่สิบปีที่แล้วใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บแล้วกลับบ้าน ส่วนที่เหลือแล้วแล้วแต่เทวดาแต่ยุคนี้นะครับการให้อาหารทางใบทางอีสานเองนะฮะทางเหนือเองเริ่มมาให้ใส่ใจการให้ปุ๋ยน้ำให้อาหารทางใบกันละ นะฮะแต่เดิมภาคกลางเนี่ยปลูกข้าวหนึ่งไร่เนี่ยได้ข้าวประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งตันก็หรือหนึ่งเกวียน ตอนนี้ความรู้เทคโนโลยีการปลูกข้าวใหม่ๆเนี่ยมันแผ่กระจายไปหมดแล้ว นาอีสานแต่ก่อนทำนาดำ ทุกวันนี้ต้องโทษทีฮะอีสานเริ่มทำนาหว่านเพราะอะไรเพราะหนึ่งค่าแรงมันแพง การดำนาทีหนึ่งจะเรียกลูกหลานมาทำนามันคงลำบากละตอนนี้ก็คือหว่านอย่างเดียว พอหว่านข้าวเยอะๆนี่ปัญหาก็เกิดคือข้าวมันแน่นหว่านปุ๋ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็เหมือนเราอยู่บ้านหลังหนึ่งมีลูกสองคนหุงข้าวหม้อเดียวพอแต่เมื่อไหร่ที่เรา มีลูกสิบคนแล้วหุงข้าวหม้อเดียว มันก็ไม่พอลูกก็ไม่โต ฉะนั้นการทำข้าวยุคใหม่เองนะฮะการให้อาหารทางใบเป็นโจทย์สำเร็จรูปที่สำคัญที่สุดในยุคนี้นะครับซึ่งอีสานก็จะเริ่มพ่นกันละหัดพ่นกันละนาหว่านก็เริ่มทำกันละเพราะว่าอะไรแรงงานหาไม่ได้พอหาไม่ได้เพราะว่าหว่านนาหว่านปุ๊บข้าวแน่นแต่ปัญหาก็เกิดเรื่องของโรคมั่งแมลงมั่งหนอนมั่งเชื้อรามั่ง แต่สำคัญที่สุดคือข้าวต้องสมบูรณ์ ฉะนั้นการทำให้ข้าวได้สมบูรณ์ดีนะฮะโตไวใบเขียวนะฮะก็แมทริกวันนะฮะยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรที่จะจะไปช่วยทำให้พืชเนี่ยแข็งแกร่ง ข้าวยิ่งแตกกอดีเมื่อไหร่หมายความว่าอะไรรวงเราก็จะเยอะ ข้าวยิ่งมีความสมบูรณ์ทางใบเมื่อไหร่มันสังเคราะห์แสง เก็บธาตุอาหารปรุงอาหารที่ใบ แล้วเก็บไปที่ผล ฉะนั้นเห็นยังครับการปลูกข้าวเนี่ยหัวใจสำคัญคือ ต้นข้าวการแตกกอดีใบต้องเขียว พืชทุกชนิดครับสำคัญที่สุดคือใบ เพราะใบเหมือนโรงครัวนะฮะจะผัดจะจะลวกจะทำกับข้าวคือใบสังเคราะห์แสง นะครับสำคัญมากใช่ไหมฮะถ้าข้าวเล็กเนี่ยนะฮะอายุประมาณสิบวันขึ้นไปท่านใช้เลยแมทริกวัน ประมาณพอสิบวันแล้วประมาณข้าวประมาณสักยี่สิบห้าวันท่านพ่นอีกครั้งหนึ่งแมทริกวัน พอข้าวสี่สิบวันสี่สิบห้าวันพ่นอีกครั้งหนึ่งใช้แมทริกวันหนึ่งขวด นะฮะไซส์หนึ่งลิตรเนี่ย ท่านพ่นได้สิบสามไร่ นะครับ ก็เผลอๆเกษตรกรเองขวดเดียวนี่สบายเลยครับใช้ได้ ทุกชนิดเลยพริกผักนะฮะข้าวโพด ไม้ผลต่างๆก็ไปบำรุงได้อะไรที่ท่านต้องการให้โตไวใบเขียวต้นสมบูรณ์นะฮะ ใบยาวๆนะฮะทำข้าวทำไม้ผลทำลำไยทุเรียนเหมือนกันข้าวเองเคยสังเกตไหมฮะว่าอย่างทำลำไยทุเรียนเนี่ยบางคนเขาทำใบชุดหนึ่งชุดสอง ใบต้องเรียวยาว ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนั่นคือโรงครัว ฉะนั้นทำเกษตร สำหรับพืชคิดง่ายๆครับทำยังไงให้เขาได้กินธาตุอาหารสมบูรณ์ โดยสังเกตจากไหนจากใบพืช ใบเขียวหรือใบเขียวซีดใบเขียวดำ นะฮะข้อสองใบยาวหรือใบสั้น ฉะนั้นการทำใบให้สมบูรณ์เหมือนการทำปลูกผักเนี่ยฮะนะฮะผักกินใบเนี่ยเหมือนกันจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ท่านดูที่ใบ ใบเขียวสว่างเขียวซีดเขียวเข้ม อ่าใบยาวใบอวบใบอ้วนใบหนาไหม ดูแค่นั้นครับนะฮะแมทริกวันนะฮะบำรุงต้นบำรุงใบ นะครับช่วยให้ข้าว พืชพริกผักทุกชนิดใบสมบูรณ์ พอใบสมบูรณ์สุดท้าย ต้นจะโตไว พอเรื่องของใบสมบูรณ์แล้วทุกอย่างแล้วแต่พืชทุกชนิดมีเกสรที่ต้องการผลผลิต นะฮะข้าวโพดก็มีเกสรข้าวก็มีเกสร มะม่วงก็มีเกสรมะม่วงเชื่อไหมฮะมะม่วงมีเกสรสามเพศในตัวเดียวกันในช่อเดียวกัน ในมะม่วงจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียและกระเทย นะครับส่วนลำไยทุเรียนข้าวเนี่ยมีแค่เกสรตัวผู้และตัวเมีย ฉะนั้นเวลาตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพอข้าวติดเกสรเนี่ยนะฮะมันก็จะผสมพันธุ์กัน แล้วก็ออกมาเป็นเมล็ดข้าวออกมาเป็นส้มโอ ต้นส้มโอผสมพันธุ์กันก็เป็นส้มโอนะฮะลำไยทุเรียนเวลามันเปิดตาดอกนะฮะดึงยอดดึงช่อและช่วงที่ดอกเกสรตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันมันก็ออกมาเป็นผลผลิตพืชนั้นๆฉะนั้นเวลาพืชติดเกสรแล้วเราทำยังไงให้ผลผลิตมันใหญ่ นี่คือหัวใจ นะฮะข้าวเองเหมือนกันพอข้าวตั้งท้องเองนะฮะประมาณห้าสิบห้าวันขึ้นไป ท่านใช้เลยครับแมทริกซ์สอง ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับแล้วใส่ G-Stick สารจับใบนำพาอาหารเข้าสู่เซลล์สักห้าซีซี นะครับท่านจะเห็นเลยว่าอ่ะ เกสรติดดีนะฮะ ข้าวจะติด เมล็ดได้ดีมากจาก กว่าปกติ เพราะอะไรเพราะในนี้มีทั้งฮอร์โมนและธาตุอาหารอีก แปดถึงสิบ ชนิดที่ช่วยให้อะไรช่วยเกสรสมบูรณ์ ถ้าเกสรสมบูรณ์มันก็หมายความว่าอะไรคือเด็กก็สมบูรณ์ ฉะนั้นการเจริญเติบโตถ้าเขาได้กินธาตุอาหาร แปดถึงสิบ ชนิด นะฮะ ข้าวก็จะติดเมล็ดได้เยอะ สลัดยังไงข้าวก็ไม่หลุดร่วง นะครับตรงนี้ท่านเกษตรกรเคยเห็นไหมบางคนสลัดสลัดปุ๊บข้าวร่วงเลยเพราะอะไรเพราะเกสรไม่สมบูรณ์ สองคือขั้วไม่เหนียว ธาตุอาหารไม่พอ ท่านใช้แมทริกซ์สองนะครับสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้งปลูกข้าวระยะตั้งแต่ติดเกสรไปขอฉีดพ่น สองถึงสาม ครั้ง เรากล้ารับประกันเลยว่าข้าวท่านจะผลผลิตดีมาก นะครับ จะได้ เห็นเลยนะฮะว่า ฉีดนาปีเนี้ยผลผลิตก่อนใช้หลังใช้เป็นอย่างไรนะฮะอยากติดผลดีเกสรติดดีผลผลิตข้าวได้น้ำหนักได้ปริมาณที่มากขึ้นแมทริกซ์สอง นะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ผสมกับ G-Stick อีกห้าซีซี ผลผลิตท่านจะสมบูรณ์ได้น้ำหนักจนท่านตกใจ